ท่านใดได้เนี่ยท่านแรกก็
นี่เป็นบรรยากาศในการหาเสียงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้เป็นการรับสมัครรับเลือกนะคะ โดยตอนนี้ค่ะมีผู้ที่สมัครแล้ว สอง คน ซึ่งหลังจากที่จับฉลากได้หมายเลข ผู้สมัครก็เริ่มออกหาเสียงไปขอคะแนนกับชาวบ้าน นายสุนทรรัตนากร คนนี้ค่ะ เป็นอดีตนายกอบจคนเก่า ลาออกก่อนครบวาระ เป็นตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐ จับได้หมายเลขหนึ่ง บอกว่ามีความตั้งใจที่จะทำงานทางการเมืองมารับใช้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชร ที่ผ่านมามีนโยบายและผลงานเป็นที่ประจักษ์ ถ้าได้กลับมาดำรงตำแหน่งก็จะใช้นโยบายกระจายงบประมาณ เพื่อให้การพัฒนานั้นเป็นไปอย่างทั่วถึง
ท่านใดได้เนี่ยท่านแรก
มาดูผู้สมัครอีกคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนายธานันเหล่าเจริญ ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเบอร์สองจากพรรคประชาชน ตอนนี้เร่งหาเสียงไปตามชุมชนต่างๆ โดยใช้เครื่องขยายเสียงแนะนำตัว ขอให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกอบจส่วนจังหวัดกำแพงเพชรในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ค่ะ นายธานันระบุว่ามั่นใจนะคะว่าครั้งนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากที่ผ่านมาการเติบโตของจังหวัดกำแพงเพชรขับเคลื่อนไปอย่างล่าช้า จึงขออาสาเป็นคนรุ่นใหม่และมีอุดมการณ์มาสร้างทางเลือกเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง มั่นใจว่าการลงสมัครในครั้งนี้จะนำชัยชนะได้รับความไว้วางใจจากชาวจังหวัดกำแพงเพชรให้เป็นนายกอบจคนใหม่ สำหรับการเลือกตั้งนายกอบจกำแพงเพชรจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่หน่วยเลือกตั้งที่ชาวบ้านมีชื่ออยู่ค่ะ